ใสคนโยม คนเลยเชิญชวนญาติโยม โยมนะข้างในนะก็มีญาติโยมได้ตักบาตรพระประจำโยมเรียกว่าตักบาตรพระอะไรเดี๋ยวแกเข้าห้องน้ำแล้วมันจะยุ่งนะเมื่อแกมาแล้วเอาเลยโอ้โหไปเปลี่ยนใหม่มาเลยนะโอ้ลงทุนเองเลย ของปากช่องท่านจะถวายเสียงคุณโยม นะจะถวายเสียงคุณโยมนะ
ญาติโยม
ท่านตักลายที่พระ
มหาโพจะมาเจ้าสัตว์ใดแล้ว
คุณโยมนะแล้วก็โพเงินโพทองโยมอย่าไปวางไหน
ก่อนที่โยมจะกลับ กว่ารถทำบุญและรถก็ได้จ้ะ
เพียงผู้ชี้ทางออกบอกทำบุญให้ญาติโยมได้มา
เราใช้น้ำโพนริศ
สร้างบุญต่อมาต่อ
มหาโพ
ว่าอย่างนี้มันไม่ได้คุณโยม
มีพุทธ
เรื่องจริงคุณโยมขอร้องขอเป็นล้านแสน
และแม่
ก็ขอให้มีแฟนเราสิ่งกรณีที่
ที่ต้องที่จะให้เจ้าหน้าที่จะมามอบทองให้
เ
หลังจาก
ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญ
ทองที่
ถวายเสียงอาจารย์สุเทพ
แล้วก็กด
ครับ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ตอนนี้ สองทุ่ม 35 นาทีโดยประมาณ นะโยมก็หลั่งไหลใส่ข้องจะใส่ข้องโยมจ๋าใส่ข้อง งาน วันนี้เป็นวันปฐมฤกษ์เปิดงานโยม วันปฐมแล้วก็วัดเบญจคีรีนครส่วนวัดที่ปิดทองพระประธานและลูกนิมิตก็มีวัดศรีคีรีรัตน์โยมที่ผ่านมาห่างจากวัดเบญจคีรีนครนี้ประมาณสายโยม
แล้วต้องเอาน้ำของที่
นี่แหละตะตุกตะตกไม่มีเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีตลอดกาลจนไปถึงนิพพานเถิดนะโยมนะ เอาใส่ลูกใส่จะได้ไม่คล่องไม่ขัดจะได้ทำอะไรได้ลื่นไหลไม่ขัดไม่คล่อง จุดที่หนึ่ง โยมอย่างบรรดามีจุดปิดที่เสียน นะต้องการมีเงินใช้จ่ายคล่องเงินทองไหลมาเทมากิจการเจริญรุ่งเรืองราบรื่นสมมุ่งสมหวังให้ปิดที่มือ หรือพระหัตถ์ของพระพุทธรูปถ้าโยมต้องการจากพระบาทหรือเท้าของพระพุทธรูป
สู่ที่ดินที่ดี เรื่องสงครามซื้อที่ดินถวายแทนที่ทำสงนะ
เป็นจุดสำคัญในการปิดทอง พระพุทธรูปจากอนุโมทนาสาธุ
ทำบุญได้นะตามศรัทธา
ใส่ข้องให้
ขอเชิญนะโยมท่านใดเตรียมน้ำเมตตาขอเชิญนะเตรียมน้ำเมตตานะเพื่อเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีนะ รับขวัญตรุษจีน ปีใหม่ของคนจีนนะเฮงเฮง ปังปังรวยรวยนะ ถ้าท่านใดซื้อที่ดินขอเชิญมาจับจองได้เลยนะตามศรัทธานะจะได้เป็น ราคาที่เราจะจับจองนะที่ดินนะ
มาแล้
นะศรัทธานะ
อย่าเลยอย่าละโอกาสอันดีงาม มาถึงตรงนี้แล้วนะโยมนะ มาร่วมด้วยช่วยกันจ้ะนะ เรามีโอกาสนะโยมนะเรามีโอกาสเราก็มา โยมจ๋าโยม มาตรงนี้เลยจ้ะเอาไปขน ดอกไม้ลงไป
เชิญนะโยม ขอเชิญนะโยมนะมานะมานะ
เดินชมว่าตรงไหนมันสวยนะ
เชิญนะ
เราก็เดินชมนะ
เชิญนะชั้นผู้ใหญ่มา
เห็นนั้นก็ขอเชิญ
สาธุทำบุญนะก็ให้รถนะเดินทางปลอดภัยนะ เอาเชิญนะมา เชิญนะเมตตา ถูกหวย จะได้มีที่อยู่ที่กินนะไม่ต้องอาศัยเขาอยู่นะ
ว่าล้อกันได้แบบนี้ โบสถ์ บุญนะในโบสถ์มีสามอย่างโยม บุญในโบสถ์มีสามอย่างบุญหนึ่ง
มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะรองเจ้าคณะภาค 10 รับทานนะต้อนรับจากทางศรัทธานะ
เอ 20 บาทก็ทำก็ได้ครับ